อย่าพลาดนะคะ ชาวชีวิตธุรกิจที่มีความสุขค่ะ ในวันเสาร์ที่ 19 ตุลาคมนี้นะคะ มาเจอกันพบกับนักวิเคราะห์ชั้นนำในรายการนะคะ วัดฝีมือตัวตน ว่าใครเป็นใครฝีมือกันขนาดไหนนะคะ และเราจะมอบสิทธิพิเศษสำหรับทุกท่านที่มาในงานวันเสาร์ที่ 19 ตุลาคมนี้ ต่อเนื่องจนถึงเดือนธันวาคมนะคะ ซึ่งเป็นเดือนแห่งความสุขของปวงชนชาวไทยนะคะ ซึ่งเราจะได้เจอร่วมกันในช่วงส่งท้ายปีนะคะ สนใจสอบถามรายละเอียดข้อมูลกันนะคะ ที่เบอร์ 086-490-2823 คุณลงทุนกับเรา เราก็จะลงทุนกับท่านนะคะ ไปเจอกันนะคะ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณม่อน
ค่ะ
อืม
เป็นไปอย่างคำทำนายที่บอกไว้
บอกว่าอะไรฮะ
อ้าวล่วงต่อเนื่อง
อ๋อ จะล่วงถึงวันไหนล่ะ
อ๋อวันไหน
ค่ะ
สถานการณ์ตอนนี้ความแน่นอนคือความไม่แน่นอน
แล้ว
เอาใจ
ค่ะ
เขายากเหลือเกิน
อ๋อ แล้วอาจารย์
ความแน่นอนคือความไม่แน่นอน
จะให้นักลงทุนป้องกันชีวิตยังไงล่ะ
โอ้โหช่วงนี้ล่ะ
อืม
ช่วงนี้ยังไม่ต้องป้องกันเลย
ค่ะ
เพราะช่วงนี้ก็คือช่วงจังหวะศึกวันแดงเดือดอย่างบอกอาทิตย์ที่แล้วไง
ค่ะ
ช่วงอันตรายมาก
แล้วช่วงต่อไปทำไงคะ
ช่วงต่อไปทำยังไง
ค่ะ
ก็เตรียมรับแล้วไง
รับหุ้นหรือว่ารับเละหรือเลือดสาดคะ
รับเละดิเดี๋ยวต้องรับเละดิ
รับเงินเหรอคะ
ต่อไปรับเละ
<laughs> รับเงินหรือว่ารับอะไรคะ
รับเงิน
อ๋อจริงเหรอ เมื่อไหร่
อ้าวเมื่อไหร่ ยังบอกไม่ได้
อ๋อ ให้มันเกิดก่อนเลยถึงบอก
มันไม่ต้องเกิดก่อนหรอกเร็วๆนี้ล่ะ
ก็บอกก่อนเกิดสิ มันจะได้แม่น
โอ้โหไม่ต้องแม่นหรอก
อืม
วันสองวันนี้มันยังไม่ได้หรอก
อ๋อ
เพราะอยู่ในช่วงที่หัวเลี้ยวหัวต่อ
ค่ะ
ข่าวสารก็มาแต่ละวันนี่ แหมเดี๋ยวจะเกิดเรื่องนี้ พออีกวันนึงก็จะเกิดเรื่องนั้น
อ๋อ
โกหกทั้งเท
อ๋อเหรอ
โกหกทั้งเท
แปลว่าเขาอะทำให้แบบทุกคนตกใจแล้วทุบเอาหุ้นเหรอ
ตกใจหมดเลย
จริงเหรออาจารย์
ตกใจหมดเลย
อาจารย์ใช้วิชาการอะไรมาพูดถึงว่าเนี่ยตลาดมันตกใจแค่ 2-3 วันแล้วมันจะไป
อ้าวแหมผมเป็นดาราศาสตร์ผมต้องคำนวณดวงดาวสิ
ค่ะ อืม ค่ะ
คำนวณดวงดาวข้างหน้าว่าช่วงระยะเนี้ยดาวอะไรมันสำคัญเรื่องอะไรเกี่ยวข้องกับใคร
อืมค่ะ ค่ะ
แล้ววันนี้ดาวมันเสียไหม
อ่าฮะ
ถ้าดาวเสียแสดงว่าถ้าเกิดวันนี้ดาวคำพูดเสียแสดงว่าไอ้สิ่งที่พูดออกมาหรือข่าวสารที่พูดออกมาเนี่ยไม่เป็นความจริง
ค่ะ แล้วดาวลงทุนเสียไหมคะ
ดาวลงทุนตอนนี้เสียไหมยังไม่เสีย
อ๋อ แต่ใครพูดอะไรไม่ใช่ของจริง
ไม่ใช่ของจริง
อ๋อ ใครบอกว่าตกก็อาจ
โห
เขาบอก
จะขึ้น
นั่นน่ะสิคะเชื่อยังเชื่อไม่ได้ใช่ไหม
ซ้าย ฮะ เชื่อไม่ได้เขาบอกซ้ายเราต้องไปขวาเขาบอกบนเราต้องมาล่าง
ค่ะ อ๋อ
อ๋อ
ทุกอย่างวันนี้คือต้องพูดต้องฟังฝั่งตรงข้ามให้หมด ถ้าไม่อยากเจ็บตัว
อ๋อ อืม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  อ่ะก็น่าจะสบายได้ตอนไปปลายสัปดาห์ไหมคะอาจารย์คะ
โอ้ยสัปดาห์นี้ละเตรียมเรียกว่าเตรียมขนเงินแล้วกัน
ขนเงินมาซื้อหรือว่ารับเงินมาเข้ามากระเป๋าเรา
เอา ตอนนี้นะตอนนี้อยู่ในช่วงทุกคนรีบถอนเงินออกมาจากธนาคารที่สุด
ค่ะ
อืม
เตรียมเลยให้เตรียมไว้เลย
เตรียมซื้อหุ้นเหรอฮะ
แน่นอน
อ่า
ฟังไว้เลย
เหรอ
สัญญาณเดี๋ยวจะมีสัญญาณบอกประมาณพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้จะมีสัญญาณบอก
สัญญาณแบบไหนคะ
อ้าว ผมจะชวนไปเที่ยวไง
เที่ยวไหนคะ
อ๋อ
พรุ่งนี้ผมจะชวนไปเที่ยวไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะชวนไปเที่ยว
เออได้ได้เดี๋ยวจิกแกพรุ่งนี้ก่อนต่ออาจารย์
อ๋อ พรุ่งนี้ใช่ไหม
วันพุธหรือวันพฤหัสมันน่ะ
อ่ะสบายๆตามสไตล์พวกเราติดหุ้นเราก็หัวเราะขายหุ้นแล้วก็หัวเราะ
แล้วฟังกันให้ดีแล้วกัน
<laughs> นะหัวเราะจะได้สบายใจ
ใช่
โอเคอาจารย์นะ
อืม
ก็ค่อยๆไปนะอาจารย์นะขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ